สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้เข้ามาเล่นเกมเกนชินนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาเล่นน้องเอลอยนะครับ ก็เล่นเพลินมากๆเลยนะครับสำหรับตัวฟรีที่แจกมาใน patch นี้เนาะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเก็บของของน้องเอลอยด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำของเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำ damage ให้ดูนะครับว่าเอลอยเนี่ยทำ damage สูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเราจะมาดูวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นของเอลอยกันนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นหินน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นี่หาไม่ยากครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยเห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือไอ้ลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์เป็นน้ำแข็งนะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ทุกคนดูเผื่อว่า บางคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับ ได้ตัวฟรีเนี่ยไม่รู้ว่าไปตีตรงไหนนะครับ ให้เข้ามาที่นี่นะครับ ตรงนี้เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ทุกคน ส่วนใครที่เคยเล่นมาแล้วนี่ก็กดผ่านไปเลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไอเทมที่ใช้อัปเกรดตัวละครนะครับ ก็จะใช้เป็นคล้ายๆ crystal นะครับ เป็น crystal แหละ crystal morrrow นะครับ ก็หาได้จากตรงไหนนะครับ หาได้จากอยู่ในเมืองอินาซึมะนะครับ หาไม่ยากตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปหาดิบๆเลยเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มพอดีนะครับ อินาซึมะนะครับ ไอเทมเลื่อนขั้นของเอลอยนะครับ จะหาได้จากเอลอยไม่ใช่เอลอยนะครับจะหาได้จากตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับ ตรงไหนที่มันเป็นกระดูกมังกรนะครับ เนี่ย มันจะมีหมดเลยครับทุกคนเนี่ย มันจะเป็นรูปสันกระดูกนะครับ กระดูกคล้ายๆมังกรคล้ายๆไดโนเสาร์ผมก็ไม่รู้มันเรียกอะไรนะครับ นี่นะครับทุกคน เนี่ยตามแนวที่ผมลากเมาส์ให้ทุกคนดูเลยเนี่ย มันจะเป็นรอยกระดูกนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผม warp ไปให้ดูนะครับ ตรงไหนที่มีกระดูกนะครับ ก็จะมีนะครับ พวก crystal พวกนี้อยู่นะครับ เนี่ยเราก็เก็บไปนะครับทุกคนเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นครับทุกคน จู๊บเรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าตรงนี้หมดนะครับ ส่วนตรงนี้มันหาไม่ยากนะครับทุกคน ไอเทมตรงนี้มันจะ drop ได้จาก monster นะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่คัมภีร์มหาความรู้นะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ก็ให้เข้ามาที่ปราบปรามนะครับเหมือนเดิมนะครับ เวลาตามหา monster หรือว่าตามหาไอเทม drop จาก monster นะครับ ให้เข้ามาที่ตรงนี้เนาะ เข้ามาที่ตรงนี้เลื่อนมาตรงสุดท้ายครับทุกคน แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า specter นะครับ น่าจะอ่านว่า specter นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วย นี่นะครับเราก็จะเห็นไอเทม drop ต่างๆนะครับ นี่ ไปจนถึงเอลอยจนเลเวลตันนะทุกคน ทุกคนต้องมา drop นะครับ ก็กดนำทางไปนะครับ นี่มันก็จะเห็นขึ้นอยู่ใน map อย่างนี้นะครับ ทุกคนก็ต้อง teleport ไป ทุกคนเรามาเจอ monster แล้ว เดี๋ยวเราจะลองใช้ skill E กันนะครับ skill E นะครับจะเป็นการปาลูกบอลไปอย่างนี้นะครับ แล้วลูกบอลเนี่ยถ้า monster มาชนนะครับ เราก็จะได้เป็น stack นะครับ ทีละ1 stack นะครับ เก็บได้สูงสุด4อันนะครับ เวลาเราเก็บได้แต่ละอันเนี่ยก็ มันจะลดนะครับ ลดพลังต่อสู้พลังโจมตีของศัตรูนะครับ แล้วก็จะเพิ่มให้กับเรานะครับ พอครบ4 stack นะครับ เราก็จะยิงเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เอาซูโค้ดมารวบครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะ ก็ต้องลองกับ monster ที่มันเดินพื้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันลอยด้วย เก็บได้4แล้วทุกคนก็จะยิงเป็นน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ item ผมมันยังไม่ full นะครับ เลเวลตัวละครก็ยังไม่ full นะครับ คือทุกอย่างยังไม่มีอะไรเลย ก็ยิงค่อนข้างโอเคนะครับ ยิง skill เป็นติดนะครับ ติด skill น้ำแข็งนะครับ ติดเคลือบน้ำแข็ง อะไรพวกนี้ตียากเลยนะ ถ้าแบบเราตีไม่เสร็จนะครับ มันจะรีเลือด เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลอง skill ulti นะครับ skill ulti ก็ไม่มีอะไรมากครับอ้าว ยิงไม่โดน <laughs> โอ้โห ทุกคนต้องหัวเราะผมแน่เลยบอกโหทำไมคุณโง่จัง เฮ้ย กะจะลอง ulti ให้ดู เดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ ulti ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนกับ ulti ชายเลยนะครับ ก็คือเขาจะยิงลูกดอกไป1ทีนะครับ เป็น damage น้ำแข็งนะครับ สร้างเป็นความเสียหายน้ำแข็งอ่ะ กดยิงเลย ปุ้ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะลองเล่นแล้วล่ะ วันนี้ก็มาช่วยกันตามหา item นะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ item เรา full ของเรา full นะครับผมจะ ไปนะครับ ไปทดสอบ damage ให้ดูนะครับว่าเอลอยของเราเนี่ยจะ ทำ damage ได้สูงมากขนาดเท่ากับ 5 ดาวปกติหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม